ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ วันเสาร์ที่2นะครับเมษายน 2565 นะครับก็บรรยากาศดีครับวันนี้ นะครับ ลมแรงมากนะครับลมแรงมากเลยเมื่อคืน นะวันเช้ามานี่ก็ลมแรงมากนะครับ ก็ ฤดูเปลี่ยนนะครับฤดูเปลี่ยน เมษา หน้าร้อนนะครับปกติตอนนี้เป็นเมษาหน้าหนาวนะครับเข้ามาเยือน ครับเช้านี้ก็จะพาไปดู ฝรั่งอีกพันหนึ่งนะครับฝรั่งไส้ขาว พันธุ์สุ่ยมี่นะครับไปดู ความดกของเขานะครับแล้วก็ คำเตือน นะครับว่าอย่าหาทำ นะครับอย่าหาทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะเป็นโรงจอดรถนะครับผมปลูกไว้ข้างๆกับโรงจอดรถนี่แหละครับ อันนี้เป็นอีกกิ่งพันหนึ่งนะครับผมเสียบยอดไว้นะฮะในถุงนี้มีอยู่3ต้นนะครับ เสียบยอดไว้ อันนี้ต้นกล้านะฮะต้นกล้าผมกล้าไว้นะครับต้นเล็กๆนะครับพันธุ์ชิโนกุ นะอันนี้กิ่งตอน นี่ผมตอนพันไว้ชิโนกุเหมือนกัน อันนี้ผมเสียบยอดไว้นะครับติดนะฮะเนี่ยติดแล้ว เสียบยอด นะครับต้นเล็กๆเสียบยอดไว้ทำต้นกล้านะฮะเนี่ยติดนะครับ ซูมดูใกล้แผลยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับเนี่ยเสียบยอดนะพาริม อันนี้ก็ต้นกล้าอีกเหมือนกันนะครับต้นกล้า นี่ผมกล้าไว้ฮะกล้าไว้ทำต้นตอมันพันธุ์ชิโนกุ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังครับว่า มันเป็นไปมายังไงพันธุ์ชิโนกุเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นหวานพิรุณนะผม ขอตอนกินจากบ้านเพื่อนมานะครับหวานพิรุณ ผมตอนเข้ามาแล้วก็เอามาชำไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมกล้าไว้เนี่ยฮะเนี่ย ผมกล้าพันธุ์ชิโนกุไว้นะพอโตขึ้นก็เอาไป ขยายแล้วก็เลี้ยงต้นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีหนึ่ง จะมาเล่าประวัติให้ฟังว่าพันธุ์ชิโนกุคืออะไร นี่นะครับพันธุ์สุ่ยมี่นะผมปลูกไว้ข้างๆกับศาลพระภูมินี่แหละครับเนี่ย ไว้ข้างๆเลยนะครับ นี่แหละครับ นี่นะครับเป็นไงครับ ดกมากลูกใหญ่น้ำหนักดีผิวสวย นะครับผิวสวยมากเลยนะฮะเนี่ยผมไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะฮะ นะครับ แค่ตอนนั้นผมใช้น้ำส้มควันไม้ฉีดนะครับกันแมลงเฉยๆนะครับ ในห่อไว้นะครับห่อ นะครับผิวเขาสวยมากเลยนะฮะขาวเนียนเหมือนญี่ปุ่นเลยครับ ไม่เหมือนฝรั่งนะครับผิวเหมือนญี่ปุ่น นะครับ ลูกฝรั่งแต่ผิวเหมือนญี่ปุ่นนะครับขาวนะครับเนียนเลยครับเนี่ยฮะน่ากินมาก สุ่ยมี่นะครับ รสชาติเขาจะอร่อยกว่ากิมจูนะครับนี่ นะครับ อันนี้กิ่งหนึ่งนะครับ3ลูกครับ มากิ่งนี้ครับ กิ่งนี้กี่ลูกครับ กิ่งนี้4ลูกนะครับเอากิ่งก่อนนะครับกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้มาแตก2เด็ดยอดแตกออก2กิ่งแล้วเขาก็ออกลูก กิ่งนี้มาก็ออกอีก2ลูกนะครับเป็น4กิ่งนี้4ลูกนะครับ กิ่งนี้ครับ กิ่งนี้นะครับเนี่ยยาวมานะครับ เด็ดยอดตรงนี้นะครับเด็ดยอดเขาแตกออก2กิ่ง3คู่ใบเขาจะออกลูกนะครับนี่ฮะ กิ่งนี้นะครับนับแล้ว5ลูกนะครับ5ลูกนะครับ น้ำหนักนะฮะน่าจะประมาณ2กิโลนะได้เลยนะครับเนี่ย เกือบ2กิโลนะครับ ถามว่า เอาไว้เยอะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูกิ่งครับ กิ่งนี้นะฮะเนี่ยกิ่งมันเนื่องจากว่ากิ่งเขาเล็กต้นเขาเล็กผมไว้ลูกเยอะเกินไป น้ำหนักเยอะมาถึงตรงนี้เห็นไหมฮะคอหักเลยกิ่งนี้คอหัก เสียกิ่งเลยนะครับเสียเลย ถ้าผมไม่ทำราวไม้ไผ่ไว้ให้เขาเนี่ยนะครับเนี่ย ผมปักราวไม้ไผ่ไว้นะครับให้เขาเนี่ยนะครับ ทำง่ายๆนะครับ กิ่งนี้ฉีกแน่นอน ฉีก นะฉีกหักเสียเลยนะครับ กิ่งนี้เสียเลยนะ นี่แหละเหตุผลที่บอกว่าทำไมถึงต้องอย่าไว้ลูกเยอะอย่างงกอย่าขี้เหนียวอย่างงกนะครับ อย่าโลภนะอย่างงกอย่าโลภนะครับ นี่แหละ กิ่งเล็กๆนะครับควรไว้แค่ลูกเดียวพอนะฮะอย่าไว้เยอะ นะครับไว้เยอะก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้ากิ่งเขาแข็งแรงกิ่งใหญ่ ไม่มีปัญหาครับ กิ่งเล็กนะครับนี่แหละฮะอย่าไว้เยอะนะครับ หักเลยครับฉีกเลย นี่ครับไปดูกิ่งนี้ครับ ผลที่ตามมาครับกิ่งนี้นะครับลูกนี้2ลูกเนี้ยนะครับ น้ำหนักเกือบกิโลหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าลมแรง เมษาหน้าหนาวเข้ามานะครับเนี่ย ลมเขาแรงนะครับหักเลยครับพี่น้องเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ครับ ฉีกหักเสียกิ่งเลย นะครับกิ่งนี้นะฮะตอนเล็กๆผมมันมาถึงตรงนี้ผมเด็ดยอด นะครับ ผมเด็ดยอดเขาจะแตกกิ่งออก2กิ่งพอแตก2กิ่ง3คู่ใบเนี่ยเขาก็จะ ออกช่อดอกออกลูก นะครับออกช่อดอกออกลูกนะครับอันนี้ ปิดไปแล้วนะครับที่จริงมันจะเป็น4ลูกนะครับ เนี่ยหลุดไปก่อนนะครับเนี่ย เก็บออกไปก่อนแล้วนะครับ นะผิวขาวเนียนนะครับเหมือนญี่ปุ่นนะครับ ปลูกฝรั่งไปได้ญี่ปุ่นนะครับ นะเพราะฉะนั้นอย่าหาทำ นะครับ หักฉีกเสียของเลยครับ ถึง คลิปที่แล้วนะครับถึงผมถึงบอกว่า ต้นเล็กๆเนี่ยอย่าเพิ่งไว้ลูกนะครับให้เขาโตแข็งแรงก่อน ผ่านไปสัก6 เดือนค่อยไว้ลูกนะครับ เราปลูกใหม่ๆนะจากกิ่งตอนกิ่งช้ำ กิ่งทาบกิ่งหรืออะไรต่างๆเนี่ย ควรให้ผ่าน6 เดือนไปก่อนนะครับค่อยไว้ลูกมัน แต่ต้นนี้นะฮะผมไว้เมื่อน่าจะราวสัก 3-4 เดือนผมไว้ลูกเลย นะพอเขาโตขึ้นมานะครับ พอเขาโตขึ้นมาเขาก็จะรับน้ำหนักไม่ไหว นะครับแล้วก็จะหัก นะครับหักในเวลาต่อมานะครับเนี่ยอย่าไปเยอะนะครับอย่าไปเยอะ ไปดูลูกหนึ่งนะครับที่มันหักไปแล้วลูกนี้ ครับมันหลุดไปแล้วเจ็บไปแล้วนะฮะ อันนี้ลักษณะของลูกนะเขาอยู่ข้างบนกิ่งนะครับ อยู่บนกิ่ง ลักษณะที่ดีเนี่ยอย่างนี้นะครับ อันเอาไว้ลูกอย่างนี้นะครับ นี่ฮะในสองลูก นะฮะ สองลูก ควร นะฮะ เอาลูกไว้ใต้กิ่งเห็นไหมเนี่ยมันมีสองลูก อันนี้อยู่ใต้กิ่งอันนี้บนกิ่งนะบนกิ่งเอาออก เอาเลยไว้ ลูกใต้กิ่งนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน ลูกใต้กิ่งนะครับเนี่ย ลูกนี้เอาออกไปมันออกมาสองคู่กันนะเนี่ยสี่ลูก อันนี้เป็นลูกใต้กิ่งหมดเลยลูกใต้กิ่ง ครับเนี่ยถ้าเรา ไว้ลูกบนนะครับ บนกิ่งลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับนะ พอลูกตอนลูกเล็กๆอ่ะนะครับแบบนี้มันไม่เป็นไรน้ำหนักยังไม่เยอะ นะครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเรือลูกมัน มีน้ำหนักขึ้นนะครับ กิ่งเนี้ยที่เป็นลูกอยู่นะเขาก็จะคล้อยลงนะครับ คล้อยลงข้างล่างนะครับน้ำหนักถ่วงลงไป นะครับ นี่แหละครับเหตุผล การเอาลูกไว้ บนกิ่งนะเนี่ย ขั้วกิ่งก็จะหักนะครับ ทำให้ขั้วกิ่งหักได้นะครับลูก นอกจาก อาหารลำเลียงมาไม่ได้แล้วนะฮะขั้วกิ่งก็ยังทำให้หักได้นะครับลูกโตไม่สมบูรณ์